วันนี้เราจะแกงเห็ดกระด้างนะคะ เห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดบด เนี่ยค่ะ ตัดตัดตีนตัดตัดเท้ามันแล้ว นะคะก็ใส่พริก ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่หัวหอมนะคะ ใส่บักพริกบักหลายเลยเอา แล้วนะคะเขาก็ใส่ เห็ดลงไปค่ะ แกงเห็ด ใส่ผงชูรสนะคะค่ะว่าใส่กับว่ากินก็ได้ ผงชูรสเข้าไป ขาดไม่ได้คือปลาแดก ปลาแดกเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องซื้อเขาเนาะ ใส่สองช้อน พอ ตามด้วยน้ำปลานิดน้อย พอแล้วก็ตามด้วยพริกโดดน้อยๆพอ ให้มันเผ็ด หมด อันนี้เบิ้ง ตาสงสารดาวโอ้ยเหี่ยวไปไหนก็ใส่ ตาสงสารเลย ใส่ใบแมงลักเหี่ยว นะคะ ใส่เท่าที่มี อยู่แบบบานๆอยู่แบบพอเพียงนะคะ อันนี้ระบานนอเขา ถึงไม่มีไม่ได้ซื้อกินอันนี้ก็ไปเขาป้าก็ได้เห็ดมา ดีบ่ค่ะดีเด้อยู่บ้าน อ่ะเรียบร้อย ก็จะได้กินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะกะได้หน้าบรรยากาศของการแกงเห็ดแบบนี้นั่นเอง ค่ะเดี๋ยวรอไว้จัก สิบนาทีเนาะค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะใส่ใบ ผักติ้วนะคะเพิ่มความเปรี้ยวลงไป เป็นอันเสร็จ นะคะแกงเห็ดเฮา คนคนคน โอเคเรียบร้อยตักใส่ถ้วยได้เนาะ กินกันเรียบร้อยนี่ค่ะแกงเห็ดของเฮา ป้าค่ะไปกินกัน มาค่ะแกงเห็ดเสร็จแล้วเฮากะมาชิมเบิ่งค่ะว่ารสชาติเป็นจังไดนะคะ มื้อนี้กินกับข้าวเหนียว โอ้ยได้กินข้าวเหนียว เป็นอีหยังที่แบบว่ากว่าจะหาได้กินได้เนาะ ชิมกัน อุ้ยข้าวตกใส่ อืมแซ่บ แซ่บค่ะแซ่บ ไปกินดอกเห็ด เป็นอีหยังที่หากินยากนะคะเนี่ยถ้าถ้าไปซื้ออะหลายแพง แต่ว่าอันที่เราหาเก็บน้ำใกล้ๆข้างๆบ้านเฮาเนาะมื้อนี้มันเป็นช่วงฝนตกพอดีสองสามมื้อเห็ดอันนี้มันก็มักออก กับพวก ขอนจิกนะคะ อืม แซ่บค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะไปกินแกงเห็ดกันค่ะ